แซ่บใช่ป่ะ แซ่บบ่
แซ่บครับ
ปูมาทางนี้สิลูก เดินมาที่ต้นไม้ตรงนี้ ตรงนี้สวยมากเลย ไปเดินไปหารถเราไป โอ้ย เอาใหม่สิ ทำใหม่สิ เยอะๆ ทำเยอะๆ หยิบขึ้นมาเยอะๆ เอาเปียกเหรอลูก ทำไม่ได้ ไม่ต้องทำหรอก อายก บ้านเจ้า โอ้ย ไปเมือบ้านเฮา วันนี้ทำอะไรบ้าง ไม่รู้ ไม่รู้อีกแล้ว อะไรนะ
När jag hoppar då lurar jag dig.
lurar?
Du får inte ha min.
อะไร
Min vattenflaska.
เออ แม่ไม่เอาหรอก รัดเข็มขัดดีๆ ที่นี่ สนุกไหมวันนี้
อืม
ครับ
ครับ
สนุกครับ
สนุกครับ
เราจะพูดว่าอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ När man träffar ใช่ไหม Och sen när man hej då ล่ะ มัน när man อะไรเขาเรียก
ไม่รู้
Say bye bye อ่ะ
บายบาย
Bye bye ก็บอกว่า เราเจอกันนะใช่ไหม
เราเจอกันนะ
แค่นี้เด้อก็ได้
แค่นี้เด้อ
แค่นี้เด้อ เอาอะไรนะ พูด
น้ำ
น้ำครับ กินข้าวกับอะไรครับ ปลาอีหยัง ปลาอะไร ปลากะ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรบอกท่านผู้ชม มื้อนี้จะพามาเบิงฝรั่ง ฝรั่งปลอม <laughs> ฝรั่งอเล็กซานเดอร์ หรือน้องภูมิเองนะคะ กินข้าวค่ะมื้อนี้ กินข้าวกับหยังลูกหล่ะ ท่านผู้ชมบอ พี่ภูมิ ฟีนบอ น่ารัก ใส่เอาให้เพิ่นเบิ่งดูลูกอ่ะ ปลากระป๋องค่ะพี่น้อง กินสิเบิดแล้วล่ะ
Jag vill ha mer, vad heter det?
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
เขาบอกไกลๆ ไม่ ปลาอะไรนะ
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง <laughs> กินข้าวข้างๆ กันกับอีแม่นะคะ แม่เจย เจนนั่งอ่านหนังสือทบทวนค่ะ มื้ออื่นสิมีเว้าในกลุ่มกันในห้องเรียนค่ะ ในกลุ่มในห้องเรียน แล้วก็เลยแบบซ้อมเว้าอ่านไว้ให้มันขึ้นใจค่ะพี่น้อง เฮาจะได้ เวลาไปเว้าหน้าชั้น เว้าร่วมห้องกับเพื่อนร่วมห้อง ว่าเฮาจะได้เว้าง่ายๆ ค่ะพี่น้อง เว้าลื่น เว้าไหล เว้าบ่ติดขัดค่ะพี่น้อง เจ้ยกำลังสิเว้าฮอดเกี่ยวกับพวกโรคเกี่ยวกับโรคต่างๆ ของเกี่ยวกับคนแก่เนาะค่ะ คนผู้สูงอายุ อย่างเช่นโรคอย่างเพิ่นพวกเกี่ยวไขข้ออักเสบจั่งซี้ค่ะ แล้วก็เป็นพวกโรคมะเร็งต่างๆค่ะ หาสาเหตุวิธีการรักษาแบบนั้นแบบนี้เนาะค่ะก็สิไปเว้า แล้วก็สิมีเคสกรณีสมมุติขึ้นมาอยู่สองสามเคสค่ะว่าผู้หญิงคนนี้อายุเท่านี้ มีอาการลักษณะแบบนี้ให้เฮาวิเคราะห์ว่าผู้หญิงท่านนี้เพิ่นสิป่วยเป็นโรคประเภทใดค่ะก็สิอยู่ในกลุ่มที่เฮาเรียนอยู่เนี่ยค่ะ เอาอีกติลูกเอาอีกกระป๋องหนึงเตะเอาอีกหนึ่งเหรอ
อืม
เอาอย่าว่าอือแม่ครับครับผมมันตัว
ครับผม
เออบอกครับผมอย่าว่าอือเด้อลูกเด้อใส่ครับผมใช่ไหมลูกตอบไว้ก่อน <laughs> ได้ไหมทำเป็นกลมๆดู
ไม่
อันนี้จะเป็นกระป๋องที่สองแล้วค่ะ เมื่อกี้เพิ่นกินไปแล้วหนึ่งกระป๋องนี่คือกระป๋องที่สองน้ำนัวกับอันปลากระป๋องฝรั่งแซ่บแห้งค่ะพี่น้องเจ้ยมักใส่เฮ็ดเป็นน้ำยาข้าวปุ้นค่ะโอ้มันสิเหี่ยลูกมันสิเหี่ยอย่าเปิดแบบนั้นเอาวางไว้ข้างล่าง
นี่จ้ะ
ผมต้องยืนสูงๆเอาเปิดดูพอแล้ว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 เบิ่งเบิ่งแม่สิเปิดที่นี่เอาเปิดเอามือกดไว้กดไว้เบิ่งไม่ต้องยกขึ้นมาหรอก
อี
พอแล้วพอแล้ว มันเปิดได้แค่นั้นแหละ
อืม
ให้แม่เทก่อนสิภูมิกระป๋องที่สองแล้วน้ำนัวแห้งๆค่ะพี่น้องน้ำนัวดีดีไม่กินที่นี่จับใช่ป่ะ แซ่บบ่
แซ่บครับ
แซ่บครับก็กินได้หลายหรอก เจ้ยไปเก็บเห็ดกับพี่เล็กกลับมานะคะก็ไปรับเพิ่นจากโรงเรียนกะเนี่ยค่ะเลิกเรียนมาก็หิวข้าวเลยค่ะกะ ง่ายๆค่ะพี่น้องนึ่งข้าวไว้แล้วก็ ปลากระป๋องค่ะพี่น้องกินง่ายอยู่จ้ะ เฮาเลี้ยงง่ายเพิ่นก็ สะดวกสบายค่ะเวลากลับบ้านเมืองไทย ก็สิได้บ่ ลำบากในการหากับข้าวให้อยู่ให้กินนะคะพี่น้อง ขอบคุณครับท่านผู้ชมก่อน อิ่มแล้วไง
ขอบคุณครับ
บอกดีๆมองไม่ไกลๆนี่เธอไปใกล้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะตัวขอบคุณครับผู้ชาย
ครับ
ผู้ชายขอบคุณครับใช่ไหม
อืม
ครับตัว
ครับ
ครับผม
ครับผม
แค่นี้เด้อ
แค่นี้เด้อ
พูดที่นี่พูดหันมามองที่
แค่นี้เด้อ
ที่นี่มองที่นี่หนึ่งสองสาม
แค่นี้เด้อ
แค่นี้เด้อแค่นี้เด้อครับตัว
แค่นี้เด้อครับ
บายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้าดูแลรักษาสุขภาพจ้า บ๊ายบาย โอ้ยแอบกินขนมด้วย
อืม
หันมาด้วย ภูมิ หันมา แซ่บบ่ ไม่ได้ยินแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บครับ
แซ่บครับ
มองกล้องด้วยแซ่บครับ
แซ่บครับ
บ๊ายบายค่ะ